เกรียงไกร สิงห์มาวินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวินครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็ตะเภาแก้วกับ เหรียญทุ่งทองครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยตัวใหญ่ช่วยกันเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นพี่เนาะชาละวัน ยังไม่เคยเจอกันแน่นอน
ก็เลยครับ
อันนี้คือไฟต์แรกเลย
ใช่
ได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่ก็มาปะ
ก็ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยตามสไตล์
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
กล้ามเนื้อครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
แมกนัมครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนแมงนัมมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ก็ ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่แปดวันนี้มาต่อยร้อย
ยี่สิบแปด
ต่อเวทเดิม
ครับ
แล้ววันนี้ร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
ก็เริ่มกลับมาแล้วพี่
อืมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
หรือว่าเย็นนี้พร้อมมาแจ้งเกิดก็เนี่ยเรา
พร้อมครับ
อืมต้องเอาชัยชนะกลับบ้างแล้วเนาะ
ครับ
เราไม่เจอชัยชนะนี่มากี่ไฟต์
สองครับ
สองไฟต์ติดเลยเหรอ
ครับ
อืมแต่ไฟต์นี้ไฟต์ที่สาม
ครับ
คือได้ขยับร่างกายมาหลายสองไฟต์แล้วแล้วก็ไฟต์ที่สามก็ต้องน่าจะดีกว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็แปดสิบเก้าสิบแล้ว
เราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชัยชนะกลับค่ายเปล่า
ครับผม
ต้องพร้อมแล้วนะโอเคขอบใจมากน้องชาย